ดูนี่ชักหัวมิ่ง
ไม่ใช่หัวเมงเอาหัวมงเขาเรียกหัวมงไม่ใช่หัวเมงโอ้ยเอามาจากไหนหัวเมงฮะ โอ้ดูมินินนี่มินินโอ้โห โอ้โหเหยียบเหยียบเหยียบ โอ้โหโอ้โหดูได้ยินเสียงกรีดร้องอันมีความสุขนะ
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มินินเขาจะมาเล่นปาร์ตี้ฟองสบู่ให้ดูนะนี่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 มินินเขากำลัง ไล่จับอยู่นะนี่โอ้โหดูมินินสนุกสนานโอ้โหตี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  เพื่อนๆรู้เปล่านี่ ไอปาร์ตี้ฟองสบู่มาจากไหนรู้เปล่านี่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  นี่แม่เมย์ยืนเป่าอยู่นะโอ้โหมินินก็วิ่งกันสนุกสนานเลย โอ้ดูมินินดิ โอ้ ดูดูโอ้โหสนุกสนานนะ โอ้นี่ช่วงโควิดนะเล่นอยู่คนเดียวเล่นอยู่ที่บ้านนะ ไม่ต้องออกไปเสี่ยงข้างนอกนะครับโอ้โหดูดูดูโอ้โหดูดูฟองเต็มเลยฟองเต็มเลยโอ้โห
Okay.
โอ้ดูมินิโอ้โหต่อสู้ต่อสู้โอ้โหโอ้โห โอ้โหยังไงยังไงโอ้ยฟองเต็มเลยมินินไอ้ฟองติดหัวฟองติดหัวโอ้ โอ้สนุกสนานนะครับ
Okay.
นี่ครับมินินกำลังไล่ตีฟองสบู่นะสนุกสนาน โอ้ยโอ้ย อย่าหนีมันอุ้ยลอยลอยขึ้นไปข้างบนแล้วมินินนี่อุ้ยนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้เต็มเลยมินินเต็มเลยเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย อย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าหนีนะอย่ามินินไล่ตีไม่ทันนะอย่าหนีนะอย่าหนีนะ โอ้สูงมากนู่นโอ้ยลอยขึ้นไปสูงบนนู้นเลยเพื่อนๆเนี่ยโอ้ดูมินินนี่มินินโอ้โห โอ้โหเหยียบเหยียบเหยียบ โอ้โหโอ้โหดูได้ยินเสียงกรีดร้องอันมีความสุขนะโอ้โห แม่เมย์ก็ขยันเป่านะโอ้โหดู อะไรครับอะไรครับ โอ้โหนี่วิ่งฝ่าฟองสบู่มาเลยนะ แตกไปแล้วแตกไปแล้ว โอ้โหดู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 โอ้โหมีความสุขความสุข โอ้โหนี่จิ้มจิ้มจิ้มนะ โอ้โหนี่เป็นการออกกำลังกายเลยนะอะไรครับอะไรครับ ไม่ใช่หัวเมงเอาหัวมงเขาเรียกหัวมงไม่ใช่หัวเมงโอ้ยเอามาจากไหนหัวเมงฮะ หัวเมงคือคน หัวเหมือนหัวจะล้านใช่ไหม นั่นเขาเรียกหัวเมงอันนี้เรียกหัวมงอะไรเอาหัวมงหัวมงโอ้โหนี่หัวมงฮะโอ้โหโอ้โหนี่ฮะ โอ้ อย่าหนีนะอย่าหนีนะ นี่นะได้ความสนุกสนานนะแล้วก็เหมือนได้ออกกำลังกายด้วยนะโอ้ดูดูดูเอาหัวเมงแล้วไอ้หัวมงโอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่บนหัวเนี่ยเต็มเลยเนี่ยไม่นิ่นนะฮะลอยบนหัวเป็นร้อยร้อยฟองเลย โอ้โหนี่ตีเหมือนตียุงเลยนะโอ้โหนี่แม่เมย์ก็ขยันเป่านะครับ นี่มินินเต็มเลยตรงนี้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยโอ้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 ต่อสู้ต่อสู้เอาเลยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้นี่แม่ลูกเขาหยอกล้อกันนะครับโอ้โหเอาแล้วโอ้โหโอ้โอ้โอ้ โอ้นี่เพื่อนๆเห็นเปล่ามินินแบบเล่นจนเหงื่อแตกเลยนะวิ่งไล่ตีฟองสบู่นะโอ้โหนี่ ออกกำลังกายจนเหงื่อแตกเลยนะครับโอ้ดูสนุกสนานสนุกสนาน อะไรครับอะไรครับ โอ้โหโอ้โหกินฟองสบู่กินฟองสบู่โอ้ยผมเอ้ยไปกินไม่ได้ มันไม่ใช่น้ำตาลไม่ใช่ขนมกินไม่ได้โอ้นี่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 ฟองเป็นกลุ่มเลยโอ้โหนี่ประมาณ8 ฟองติดอะโอ้โห ฟองเป็นก้อนเลยอะ โอ้โหเอ้ยกินไม่ได้กินไม่ได้ โอ้ยหมดแรงยังครับหมดแรงยังครับ โอ้ยังมีแรงเหลืออยู่นะโอ้สู้ไหมสู้ต่อใช่ไหม โอ้โหนี่สนุกสนานนะ นี่ครับเพื่อนๆเป็นกิจกรรมครอบครัวได้เลยนะครับ นี่แม่ลูกเขาเล่นกันนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเอาไปเล่นได้นะช่วงโควิดแบบนี้นะ
Okay.
เรียนออนไลน์ได้ไม่เบื่อนะครับ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยครับ วันนี้มินินขอตัวไปกินข้าวอาบน้ำนอนก่อนนะครับบ๊ายบายอะไรอะไรโอ้กินฟองสบู่กินฟองสบู่โอ้กินฟองสบู่แทนข้าวโอ้ย